องค์พระยังไงให้ชีวิตปังๆ เริ่มกันที่จุดแรกเลยค่ะ ปิดทองที่พระเศียร มีความเชื่อว่าจะทำให้ความจำดี มีสติปัญญาเป็นเลิศ ฉลาดหลักแหลม หัวไว เรียนเก่ง สามารถคิดและวิเคราะห์สิ่งต่างๆ ได้เป็นอย่างดี และหากมีปัญหาและอุปสรรคอะไร ก็จะสามารถฝ่าฟันไปได้เสมอ แม้ในยามคับขันค่ะ จุดต่อไปปิดทองที่พระพักตร์การปิดทองบริเวณใบหน้าของพระพุทธรูป เชื่อว่าจะทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิต มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ไร้ซึ่งอุปสรรคใดๆมาขัดขวาง ทุกสิ่งอย่างราบรื่นไม่ติดขัดไม่มีสะดุดเลยค่ะ ปิดทองที่พระอุระหรืออก มีความเชื่อว่าการปิดทองบริเวณนี้จะทำให้เป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้าง ใครเห็นก็เอ็นดู จะไปที่ไหนก็โดดเด่นและมีเสน่ห์มากกว่าคนอื่นเสมอค่ะ ปิดทองพระอุทร การปิดทองบริเวณท้อง ถือเป็นที่เด็ดของคนที่ต้องการให้ชีวิตร่ำรวย มั่งมี อุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ไปตลอด อีกทั้งเชื่อว่าทำให้มีโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาอีกด้วยค่ะ ปิดทองพระนาภี หรือการปิดทองบริเวณสะดือ ก็คล้ายกับบริเวณท้องค่ะ ที่จะเน้นเรื่องความร่ำรวย มั่งคั่ง มั่งมี แต่จะมีความพิเศษคือ เชื่อว่าจะทำให้มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่เสมอ และได้รับการเลี้ยงดูปูเสื่อเป็นอย่างดี แม้ในยามที่มีปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตาม ก็จะมีคนยื่นมือให้การช่วยเหลือส่งเสริมเพื่อไม่ให้เราเผชิญหน้ากับความยากลำบากนั่นเอง ปิดทองที่พระหัตถ์เชื่อกันว่าจะทำให้มีอำนาจบารมี เป็นที่น่าเคารพยกย่องของผู้ที่พบเห็น ใครเห็นก็ต่างพากันเกรงขามค่ะ ปิดทองที่พระบาทจะช่วยให้ชีวิตพบเจอแต่ความราบรื่น ความสมบูรณ์เพียบพร้อม ไม่ว่าจะเรื่องบริวาร บ้านช่องที่อยู่อาศัย หรือแม้แต่การเดินทาง รวมถึงยานพาหนะ ไม่ว่าคุณจะไปที่ใดก็จะได้ไปตามปรารถนานั่นเองค่ะ ปิดทองที่ฐานรองพระองค์ จะช่วยให้เรามีชีวิตมั่นคง แข็งแรง แข็งแกร่ง ยากที่จะโค่นล้มได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก หรือแม้แต่การดำเนินชีวิตประจำวัน เปรียบได้กับคำกล่าวที่ว่า หากเรามีรากฐานมั่นคงที่แข็งแรง ก็จะทำให้เราเติบโตขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ จุดสุดท้ายการปิดทองหลังองค์พระ ด้านหลังเป็นส่วนหนึ่งที่คนมักจะมองไม่เห็น และไม่ค่อยมีใครให้ความสำคัญมากนัก การปิดทองบริเวณด้านหลังพระพุทธรูป จึงมีความสำคัญเปรียบได้ว่า เป็นการช่วยเติมเต็มสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ ทั้งยังเชื่อกันว่าการปิดทองหลังองค์พระพุทธรูปจะช่วยให้ผิวพรรณดี มีความผ่องใส และมีสง่าราศีด้วยนะคะ อย่างไรก็ตาม ทุกครั้งที่ไหว้พระปิดทอง อย่าลืมอธิษฐานด้วยนะคะว่า ด้วยอานิสงส์แห่งการปิดทองนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้เติมเต็มสิ่งดีๆ ที่ยังไม่เต็มให้สมบูรณ์แบบ ซึ่งหากการปิดทองของเราเป็นการปิดทองทับของคนอื่น เนื่องจากพระพุทธรูปทั้งองค์ถูกปิดทองจนเต็มแล้ว ก็สามารถตั้งจิตอธิษฐานว่า การใดๆที่เป็นสิ่งดีงามที่สมบูรณ์แล้ว ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำให้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วยเทอญ ทั้งหมดนี้คืออานิสงส์ในแต่ละด้านแต่ละจุดของการปิดทององค์พระพุทธรูปที่เรานำมาฝาก ลองนำไปใช้กันดูนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขออนุโมทนาสาธุค่ะ